กระซิบบอกเรานำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมและจับจองนะคะ คันนี้เป็นรถกระบะ 4 ประตูค่ะ แม็กสวยครบชุดนะคะ รถมีบันไดข้างนะคะ ดอกยางก็ยังหนาค่ะ isuzu d-max hi lander นะคะ รถกระบะมือสองปี 06 ค่ะ เครื่องเกียร์ปกติดีนะคะ สีสันยังดูสวย ภายในก็ยังสวยค่ะทุกท่าน กว้างขวางด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ขับขี่วิ่งได้ปกติ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ อยู่ในสถานะรอเล่ม 15 วัน รถอยู่แถวลาดกระบัง ปากซอยคุ้มเกล้า 52 สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถนะคะ ท่านติดต่อสายตรงได้เลย ติดต่อหาผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป แต่อย่างไรก็ตามแนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อจะได้เดินทางไปชมตัวจริงด้วยตนเอง ก่อนตัดสินใจได้อัปเดตสถานะของตัวรถก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ